อากาศแบบนี้ โอ้ มาเลย ท้ายขบวน ข่าวส่งข่าวได้
เออ
ตรงไหนอ่ะ เนี่ย โอ้อุตส่าห์ยิ้มแล้วเห็นฟันแล้ว
เขาไลฟ์สดปะน่ะ
สายอากาศป่าที่เล็กมาถึงนี่จนได้แล้ว แต่ เดี๋ยวไม่เป็นไร ไปโรงเรียนมันต้องมีอะไรยาวๆบ้างอะ เข้าใจใช่ไหมที่พูดอะ ว่าอะไรนะเมื่อกี้หมาเห่าอยู่เสียง ไปโรงเรียนต้องมีอะไรยาวๆบ้างอะ นั่นน่ะสิ เฮ้ยมาจากไหนนะมาจากอิหร่านมันอะเฮ้ย เดินเดินมานะ ก็ตายกันบานเลย จะลงไปกี้เกรงใจ มาแล้วไปเช็ควันทูทีแถวนี้กันเลย
นี่นะครับก็มาถึงตัวอำเภอภูเขียวนะครับกำลังตั้งขบวนที่จะ เตรียมเข้าโรงเรียนนะครับ เวลาตอนนี้ก็
จะตีเรื่องเอง
อีก10 นาที7 โมงนะครับ
เช็ควันทูทีแถว
อากาศดีมากนะครับ หนาวกำลังดีนะฮะ เป็นไงบ้างครับการเดินทาง
สุดยอด
สุดยอดนะฮะง่วงง่วงง่วงไหมครับพี่ครับ
สบาย
สบายนะฮะ
ลิโพลิโพขวด
ถ้ามันบอกมันจะมา ครับ
เป็นไงบ้างครับกับการเดินทาง
สุดยอดมากครับ
สุดยอดนะครับ
ทริปนี้
ทริปนี้
ยาวนานมาก
สุดยอดนะฮะ
ยาวนานมากเหลือเกินเรามาด้วยใจ
นะครับ
ใจเกินร้อย
<laughs> เจเป็นไงบ้างครับทริปนี้
โอ้สุดยอดเลย
ง่วงไหมครับง่วงไหมครับ
ง่วงแต่ก็
<laughs>
ท้าทายสุดยอด
ท้าทายสุดยอดนะฮะ
ท้าทายคนขับ
<laughs>
ยังไม่นี่เลยอ่ะหน้าตานี่มาก
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
สุดยอดค่ะออกมาตั้งแต่เที่ยงคืน
สุดยอดไหมครับ นะครับ ตอนนี้7 โมงแล้วนะฮะ
มีเด็กมาด้วยค่ะ
ไหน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 คนไหนคนไหนคนไหนดูสิ
ค่ะ
เย้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับหนุกไหมครับหนุกไหมครับ หนุกอะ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 ครับหนุกอะครับ
หนูออกมาตั้งแต่ 3 ทุ่มอ่ะ
หนุกเยอะหนุกเยอะ หนุกเยอะหนุกเยอะ
อยากลงรถแล้วค่ะ
หนุกมากเลยเหรอ ไหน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 ดูซิดูซิดูซิหนุกไหมหนุกไหมหนุกไหม
มือ2 นิ้ว2 นิ้ว
หนุกไหมครับหนุกไหมครับ
นิ้วโป้ง
หนุกเยอะหนุกเยอะ
อากาศดีอยู่เนาะ
เย็น ถ่ายหลักกิโลอีก